เดี๋ยวจะให้เลี้ยวขวา ตอนนี้เราอยู่ทางเอกหรือว่าทางโทครับ
ทางเอกครับ
ทางเอก เวลาเลี้ยวขวาให้หน้ารถเริ่มตรงกับปากซอยฝั่งไหน
ฝั่งขวาครับ
เริ่มตรงกับปากซอยด้านขวาแล้ว แล้วก็มีรถแท็กซี่มาอย่าเพิ่งไปนะ แล้วก็เหลือบตามองกระจกขวานิดนึงว่ามีรถแซงมาจากทางด้านหลังหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
บางทีถ้าเราไม่เหลือบตามองเดี๋ยวมอไซค์อาจจะแซงขวาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มองขวาเสร็จแล้วอย่าลืมมองหน้ารถฝั่งไหนครับ
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายว่าพ้นหรือเปล่า ถ้าไม่พ้นแล้วหมุนเพิ่มนิดนึงใช่ไหม
ครับ
นิดเดียวแค่เนี้ย เวลาเลี้ยวขวาต้องเลี้ยวมาอยู่เลนซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอเริ่มตรงค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ ถ้ารีบคืนเดี๋ยวเบี้ยวมาซ้าย
อ่าฮะ
เดี๋ยวชนเสาไฟฟ้าฝั่งซ้ายได้ใช่ไหม
ใช่
พอหน้ารถเริ่มตรงค่อยๆคืนกลับ ถ้ายังไม่ตรงก็ค้างมาก่อนนิดนึงจังหวะที่คืนนะ โอเค พอเข้าใจยังครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ทางเอกหรือว่าทางโทครับ
ทางโทครับ
ทางโท ถ้าทางโทออกทางเอกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา ให้หน้ารถเริ่มถึงอะไรครับ ปากซอย
ฝั่งซ้าย
แต่ถ้าทางเอกเข้าทางโทให้หน้ารถเริ่มตรงกับปากซอยฝั่งขวานะครับให้หน้ารถเริ่มถึงปากซอยนะครับ
ครับ
หน้ารถ ไม่ใช่โผล่ออกไปตรงกลางถนนแล้วค่อยหมุนนะ
ครับ
นี่หน้ารถเริ่มถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไงครับ หมุนกระดึบกระดึบเกือบหนึ่งรอบ หมุนรอไว้ก่อนแค่นี้ก่อน
อ่าฮะ
หมุนรอแค่นี้ก่อน แล้วมีรถจอดบังสายตาไปเนี่ยอันตรายมาก เราต้องค่อยๆโผล่กระดึบกระดึบไปไม่ใช่พุ่งออกพรวดไปเลยนะ
ครับ
มองขวาเห็นถนนไหมปลอดภัยแล้วมองฝั่งซ้ายทีนี้
ครับ
มองฝั่งซ้ายไม่มีรถแล้วทีนี้มามองหน้ารถเราปล่อยเบรกไปหน้ารถด้านซ้ายพ้นไหม
คุณ
ถ้าพ้นแล้วไม่ต้องหมุนเพิ่มแต่ถ้าไม่พ้นหักเพิ่มใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ครับ
มองหน้ารถเลย เริ่มตรงแล้วคืนกลับ โอเคไหมครับ
ครับ
นี่เยี่ยมมากไป เดี๋ยวเอาใหม่